Clean มันอยู่ที่ว่าตัวรสชาติของอาหารมันจะลดปริมาณของ
โซเดียม
โซเดียมอะไรต่างๆ
แล้วก็น้ำตาลครับ ก็คือวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติไม่ได้ปรุงแต่งมาก
โหฟังดูแล้ว healthy มากเลยอะอยากได้ซุปสักซุปหนึ่งอะ
ครับ ขออนุญาตแนะนำนะครับ เป็นซุป alkaline สูตรของคุณหมอราวนะครับ จากสวิตเซอร์แลนด์
อยากลองสูตรของดร.ลาว
ได้เลยครับ
ขอพาสต้าตัวหนึ่ง
สำหรับพาสต้าเราจะมีตัวเลือกเส้น2แบบครับ เป็นเส้นคอนยักแล้วก็เส้นซูกินี่ครับ
แล้วมันแตกต่างยังไง
สำหรับเส้นคอนยักก็คือเส้นบุกอะครับ เป็นสาหร่ายธรรมชาติแบบหนึ่ง แต่ส่วนเส้นซูกินี่มันทำจากผักในลักษณะนี้เลยครับ
อ๋อเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเอาตัวนี้ครับแล้วซอสตัวไหนเป็นซอสเด็ดของที่ร้าน
ก็ถ้าให้ผมแนะนำก็เป็นซอสนาโปลิตาน่า
โอเคงั้นเอาซอสนาโปลิตาน่าตอนนี้ก็ทยอยมาแล้วครับอันนี้ก็คือเป็นซุป alkaline ครับมันจะดูเป็นน้ำดื่มนะครับ